สวัสดีค่ะ หัวข้อนวัตกรรมวันนี้พบกับดิฉัน นางสาวมินทราบุญพิมพ์ รหัสนักศึกษา 6302364 ค่ะ
และดิฉันนางสาวดวงนภา ตะทอง รหัสนักศึกษา 6300782 ค่ะ
ดิฉันนางสาวพชรภรรทแก้วตาดค่ะ รหัสนักศึกษา 6302390 ค่ะ
ผมธนาภัทร เธียรภักดีกุล รหัสนักศึกษา 6301108 ครับ
เอาละค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาถกถามกันในหัวข้อนวัตกรรมนะคะ ว่ามันเนี่ยคืออะไรและมีความสำคัญอย่างไรนะคะสำหรับตัวดิฉันเองเนี่ยดิฉันคิดว่านวัตกรรมเนี่ยคือสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกิดขึ้นจากปัญญาอันเฉียบแหลมของมนุษย์ค่ะ โดยอาจจะเป็นสินค้าบริการหรือกระบวนการทางความคิดไอเดียต่างๆ ที่มันขึ้นมาแล้วมันทำให้ชีวิตประจำวันเนี่ยมีความเป็นไปได้ง่ายนะคะแล้วคุณล่ะคะคุณดวงนภาคุณคิดว่า นวัตกรรมเนี่ยคืออะไร
ในส่วนตัวของดิฉันนะคะ นวัตกรรมเป็นสิ่งที่ประดิษฐ์ที่คิดค้นขึ้นมาใหม่ หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ซึ่งอาจเป็นเทคโนโลยีความคิด หรือผลิตภัณฑ์ นวัตกรรมนะคะ หรือ innovative คือสิ่งที่ได้ทั้งการสร้างขึ้นมาใหม่ หรือความคิดที่ไม่เคยมีมาก่อน หรืออาจจะเป็น สิ่งที่มีอยู่แล้ว แต่ถูกนำไปต่อยอดเพิ่มประสิทธิภาพตามความต้องการของผู้ซื้อค่ะ แล้วคุณล่ะคะ คุณพชรพัฒน์แก้วตามีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะ
ดิฉันนะคะคิดว่านวัตกรรมก็หมายถึงสิ่งต่างๆอะค่ะที่แบบว่า มันเปลี่ยนแปลงไปอะค่ะแล้วก็ใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงได้ทั้งการต่อยอดหรือว่าถอนรากถอนโคนค่ะ สิ่งที่จะเป็นนวัตกรรมได้นะคะจะต้องมีความแปลกใหม่อย่างเห็นได้ชัดค่ะเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกแล้วก็ทำให้เกิดสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ
สามารถพูดได้ไหมคะว่านวัตกรรมเนี่ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะมีการแข่งขันทางเทคโนโลยีที่มากขึ้น หรือการแข่งขันทางภูมิปัญญาอย่างนี้ได้ไหมคะคุณธนภัทร
เป็นไปได้ครับในทางธุรกิจนวัตกรรมเป็นความต้องการของตลาดถ้าหากว่าธุรกิจนั้นไม่สนับสนุนนวัตกรรมสิ่งสิ่งหนึ่งสิ่งสิ่งนั้นจะไม่ถูกเรียกว่านวัตกรรมจะถูกเรียกว่าสินค้าต้นแบบครับ เพราะนวัตกรรมถูกสร้างมาเพื่อแก้ไขปัญหาของมนุษย์ครับ
ทีนี้เนี่ยแสดงว่านวัตกรรมมันต้องมีความสำคัญต่อมนุษย์มากๆเลยนะคะ ที่มันจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยเราสามารถอธิบายได้ไหมคะว่านวัตกรรมเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไร ไปที่คุณดวงนภาก่อนเลยค่ะ
สำหรับดิฉันนะคะ คิดว่าความสำคัญของนวัตกรรมนะคะ เป็นการ พัฒนาองค์กรหรือการปรับเปลี่ยนคุณลักษณะขององค์กร หรือเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน หรือปรับเปลี่ยน เพื่อตอบสนองต่อสิ่งเร้าของบริบทโลกาภิวัตน์ที่มีความรู้และนวัตกรรมเป็นปัจจัยหลักในการเพิ่มคุณค่าพัฒนาผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพค่ะ
แล้วคุณพัชรพัฒน์นี่มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะว่านวัตกรรมเนี่ยมีความสำคัญยังไง
ดิฉันคิดว่านวัตกรรมอะค่ะสำคัญตรงที่โลกของเรามันมีการพัฒนาไปข้างหน้าเรื่อยๆใช่ไหมคะ นวัตกรรมจึงเป็นสิ่งใหม่ๆที่สังคมมนุษย์ต้องการค่ะ เพราะว่าในการพัฒนาตัวเองไปข้างหน้าอย่างต้องการพัฒนาตัวเองไปข้างหน้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วด้วยค่ะ
ก็ในส่วนของผมนะครับ ก็คิดเห็นว่านวัตกรรมมาช่วยในเรื่องของมนุษย์ไม่ว่าในด้านเศรษฐกิจ ซึ่งเดี๋ยวนี้คือมีบิตคอยน์ที่สามารถในบางประเทศคือเอามาใช้จ่ายแทนเงินสดได้ ครับ
เอาละค่ะเรามาสรุปกันนะคะสำหรับประเด็นที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็คือนวัตกรรมเนี่ยสามารถสรุปได้ว่าก็คือสิ่งที่อำนวยความสะดวก ต่อชีวิตนะคะ จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยนะคะทำให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นทำให้ดำเนินชีวิตประจำวันได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนความสำคัญของนวัตกรรมเนี่ยก็คือเป็นความหวังของมวลมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ใช่ไหมคะทุกคนเอาละค่ะ วันนี้เราก็ขอจบการถกถามไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ